กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้เนื่องด้วยตอนนี้ผมล่าสุดเนี่ยตัวเกมได้มีภารกิจประจำ season ตัวใหม่เข้ามาผมที่เมื่อเราเนี่ยเมื่อทำเสร็จแล้วจะปลดล็อกปืน SPR 208 ซึ่งหลายคนเนี่ยก็ยังงงกับการทำภารกิจบางภารกิจผมเพราะฉะนั้นคิดว่าวันนี้ผมพี่ลิงจะมาแนะนำเทคนิคแบบละเอียดในการทำภารกิจว่าต้องทำอย่างไรกันบ้างให้จบให้ได้แบบรวดเร็วที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันเลย โดยภารกิจใหม่ผมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาตอนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ภารกิจด้วยกัน จะมีภารกิจแรกก็คือ Buff BR และภารกิจที่ 2 กับเทพแม่นปืน ก็มาเริ่มกับภารกิจแรกกันก่อน มาเริ่มกับ quest แรกกันเลยผมกับฆ่าผู้เล่น 5 คนด้วยการใช้งานของปืน sniper ผมอันนี้เนี่ยก็จะนับทั้งในโหมดของ MP แล้วก็โหมดของ BR นะ ในส่วนของปืนสาย sniper ผมก็จะมี XPR 50 Arctic Dot 50 M21 BBR DLQ23 Locus NA45 แล้วก็ Outlaw ซึ่งสำหรับคำแนะนำสำหรับมือใหม่ผมที่ไม่ถนัดในการเล่นปืน sniper เลย พี่ลิงแนะนำว่าใช้ตัว DLQ33 ผมจะเล่นง่ายที่สุดสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่ ในส่วนของแต่งก็ผมก็สามารถดูได้คร่าวๆตามนี้เลยสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะแต่งปืน sniper อย่างไรดีนะ quest นี้ก็ไม่มีอะไรมากผมใช้ปืน sniper เนี่ยฆ่าผู้เล่นให้ครบ 5 คนนะผมไม่จำเป็นว่าจะต้องฆ่า 5 คนภายในรอบเดียวก็ได้นะค่อยๆเก็บสะสมไปก็ได้นะในตัวด่านที่แนะนำก็ผมก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสเนี่ยเล่นด่านไหนก็ได้ไม่มีปัญหาถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่ยิงไม่ค่อยแม่นแล้วก็ยังเล็งไม่ค่อยแม่นเนี่ยก็แนะนำว่าเล่นด่านพวก sniper ไปก่อนจะดีกว่าผมโดยสำหรับตัวด่านที่แนะนำของผมก็จะมีด่าน Nuketown มีด่าน Scrapyard มีด่าน Cache มีด่าน Kill House แล้วก็ด่าน sniper แท้ๆผมกับด่าน Crossfire อันนี้คือด่านที่แนะนำในการเล่น snipe นะ ถัดมาผมกับ quest ที่ 2 อันนี้เนี่ยหลายคนน่าจะมีปัญหากันค่อนข้างเยอะเลยผมก็คือเงื่อนไขในการได้ต้องได้รับเหรียญตา Long Shot ฆ่าศัตรูระยะไกลทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกัน โดยสำหรับวิธีการปลดล็อกเงื่อนไขของเหรียญตานี้ผมคือเราจำเป็นจะต้องสังหารศัตรูในระยะไกลที่เกินกว่าขีด limit สูงสุดของระยะการยิงของปืนกระบอกนั้นๆและสำหรับปืนประเภทไหนที่พี่ลิงแนะนำมากที่สุดผมก็แนะนำว่าเป็นปืนตระกูลสาย SMG ผมเพราะว่าระยะการยิงมันสั้นนะผมถ้าเกิดว่าเราเอาไปยิงระยะกลางถึงระยะไกลเนี่ยมันก็จะได้เหรียญตา Long Shot ได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่ทำภารกิจได้ง่ายที่สุดและสำหรับคำแนะนำถ้าเกิดว่าใครถนัดปืนไหนก็เล่นปืนนั้นไปก็ได้ผมไม่ต้องซีเรียสในส่วนนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำจริงๆปืนที่ยิงระยะกลางถึงระยะไกลแล้วก็เล่นง่ายๆยิงง่ายๆสำหรับมือใหม่ก็แนะนำว่าเป็นตัว HG40 แล้วกันผมเป็นปืนที่นิ่งคุมง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่ในการยิงระยะกลางแล้วก็ระยะไกลแต่เอาจริงไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะใครถนัดปืนไหนเนี่ยก็เอาจับไปยิงได้เลยผมแต่ขอให้เน้นยิงระยะกลางถึงกึ่งๆระยะไกลเข้าไว้นะสำหรับตัว SMG AR ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะแต่ไม่แนะนำว่าให้ทำด้วย snipe เพราะ snipe เนี่ยระยะการยิงมันไกลอยู่แล้วผมเอาไปยิงระยะไกลมากเท่าไหร่นะ quest นี้เนี่ยมันก็จะขึ้นยากมากนะเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าเล่น SMG เนี่ยจะดีที่สุดนะ โดยวิธีการดูผมแน่นอนว่าเวลาเรายิงศัตรูจากระยะกลางถึงระยะไกลได้ด้วยปืน SMG เนี่ยถ้าเกิดเรายิงฆ่าแล้ว skill ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีตราสัญลักษณ์ตัว Long Shot ครับผมถ้าเกิดว่ามันขึ้นตรานี้เนี่ยก็แน่นอนว่านับเป็น1แต้มต่อ1ราที่ปรากฏออกมานะก็ที่เหลือก็เล่นให้ครบ5 คนฆ่าได้ระยะไกลแล้วก็รอจนจบเกม ถัดมากับ quest ที่ 3 ฆ่าผู้เล่น 10 คนในขณะที่ใส่ perk สีแดง ชิ้นนี้เลยก็คือความสามารถของ perk เนี่ยหลังจากที่เราทำการใส่แล้วเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถสับเปลี่ยนอุปกรณ์ได้เร็วขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับผมในขณะที่เราทำการวิ่งสับอาวุธ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่ง perk ที่เหมาะสำหรับปืนตระกูลสาย snipe อยู่แล้วนะก็ง่ายๆผมเพียงแค่ใส่เจ้า perk ตัวนี้แล้วก็ไปเล่นตามปกติฆ่าคนให้ครบจำนวนที่กำหนดก็เป็นการจบ quest นะแต่ก็ระวังก็คือในขณะที่ทำภารกิจอยู่เนี่ยพยายามอย่าเปลี่ยน loadout ผมเพราะว่า loadout มันจะนับแต้มให้เฉพาะตอนที่เราเนี่ยทำการเล่นในตานั้นนะ และถัดมากับ quest ที่ 4 ผมกับฆ่าผู้เล่น 10 คนด้วยปืน NA45 โดยสำหรับเจ้าปืน NA45 นี้ผมจะเป็นปืนสาย sniper กระบอกนี้เลยผม ซึ่งระดับ common เนี่ยเราจะได้รับจากการทำภารกิจเพื่อปลดล็อกตัวปืน ผมรู้สึกว่าจะเป็นภารกิจยิงหัวมั้งครับพี่ลิงจะไม่ผิดผมก็จะได้ระดับ common มา แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ขี้เกียจทำภารกิจผมแน่นอนว่าตัวเกมก็สามารถหาซื้อได้ในร้านค้าซีผม โดยเจ้าปืน NA45 เนี่ยราคาของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 C เท่านั้น ก็ใครที่ยังไม่มี snipe กระบอกนี้ก็สามารถซื้อได้เลยในตอนนี้นะแค่ 3,000 C เท่านั้น โดยสำหรับหลายคนในช่วงนี้ผมก็จะออกมาบ่นๆกันนิดนึงนะเพราะว่าตัว quest เนี่ยบังคับว่าเราต้องเล่น NA45 ผมซึ่งเป็นหนึ่งในปืนสาย snipe ที่สุดจะเกรียนจริงๆครับผมเห็นหน้าปุ๊บปุ๊บโดนปุ๊บปุ๊บแตกปุ๊บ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 ระเบิดตายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการทำใจนิดนึงนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็น quest ของตัว snipe กระบอกนี้นะ และนี่ก็คือ build ของ NA45 ผมที่แนะนำสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่ผมก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ตามนี้เลยนะก็บอกเลยว่าเล่นง่ายแล้วก็ยิงง่ายแบบแน่นอน และถัดมาผมกับ quest ที่ 5 ฆ่าผู้เล่น 20 คนด้วยปืน NA45 ติดกล้องเล็ง โดยคราวนี้เนี่ยตัว quest บังคับว่าเราต้องใช้ NA45 กระบอกเดิมนะแต่เพิ่มเติมคือเราเนี่ยต้องติดกล้องเล็งเข้ามาด้วยผมก็ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ build พี่ลิงอยู่ก็แนะนำว่าถอดตัวเลเซอร์ red dot ออกแล้วก็ไปใส่ในส่วนตัวกล้องเล็งแทนนะผมในส่วนกล้องเล็งใช้อันไหนก็ได้ผมขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ที่เราใช้เนี่ยเล่นด่านขนาดไหน ถ้าเป็นด่านระยะใกล้ก็ใส่เป็นตัว tactical แต่ถ้าเกิดว่าได้เป็นด่านที่ระยะไกลถึงไกลมากๆเนี่ยก็ใส่เป็นคูณ 4 กับคูณ 6 ปรับให้เหมาะสมสำหรับการเล่นในแต่ละด่านนะ แล้วก็ตามด้วย quest สุดท้ายผม quest ที่ 6 ฆ่าผู้เล่น 10 คนด้วยการยิงหัวโดยการใช้ปืน sniper DLQ33 โดยเจ้าปืน DLQ33 ผมก็คือปืนกระบอกนี้เลยผม ก็แน่นอนว่าคราวนี้เนี่ยตัว quest บังคับว่าให้เราเนี่ยทำการยิงด้วยการยิงหัวเท่านั้น โดยสำหรับตัวด่านที่แนะนำผมถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสเนี่ยเล่นด่านไหนก็ได้ผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่ยังกะเล็งระยะยิงหัวไม่ค่อยแม่นเนี่ยก็แนะนำว่าเล่นด่าน Nuketown ผมแล้วก็มาแอบบริเวณที่เป็นหลังรถเขียวแล้วก็ดักเล็งศัตรูที่วิ่งผ่านไปผ่านมาก็ได้ผมด่านนี้เนี่ยในระยะเนี่ยมันจะเล็งหัวพอดีเป๊ะๆเลยนะแล้วก็เล็งค่อนข้างง่ายผมในระยะนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่าถนัดด่านไหนก็เล่นด่านนั้นได้เลย และเมื่อเราทำ quest นี้เสร็จแล้วผมก็จะเป็นการปลดล็อกปืนกระบอกใหม่ล่าสุดของผมกับปืน SPR 208 ก็แน่นอนว่าในส่วนของเทคนิคการปรับแต่งเทคนิคการเล่นของปืนกระบอกนี้พี่ลิงก็ทำคลิปรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วผมก็สามารถย้อนกลับดูคลิปเก่ากันได้นะ และถัดมาผมกับภารกิจที่2ครับผมกับ Buff BR เอาจริงในภารกิจพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยยากเท่าไหร่ผมอันนี้ก็เล่นง่ายๆไม่ค่อยมีปัญหานะก็มาเล่นกับภารกิจแรกผมกับเล่นโหมด BR 3 ครั้ง อันนี้ก็ตรงตัวเลย quest แรกเนี่ยอันนี้ก็ง่ายมากครับผมเอาจริงถ้าเกิดว่าเราเล่นตามปกติเนี่ยก็ได้เหมือนกันครับผมหรือถ้าเกิดว่าเล่นวิธีลักไก่หน่อยก็คือให้เรากดเริ่มเล่นเข้าไปปุ๊บแล้วก็ไปพีชีพฆ่าตัวตายภายในด่านผมเพื่อให้มันจบแล้วก็ออกมาเริ่มรอบใหม่ อันนี้ก็เป็นวิธีที่แบบลักไก่ที่สุดนะ ถัดมาผมกับ quest ที่ 2 กับได้รับเหรียญตา I am back ทั้งหมด 2 ครั้งด้วยกัน โดยในส่วนนี้เนี่ยพี่ลิงรู้สึกว่าคำอธิบายภาษาไทยผมเขาจะเขียนผิดนะ โดยเจ้าเหรียญตา I am back เนี่ยมันมีเงื่อนไขก็คือ เราจะต้องฆ่าผู้เล่น 4 คนนะผม หรือมากกว่าด้วยการใช้งานของปืนลูกซองในโหมดของ BR เท่านั้นนะผม หรือถ้าเกิดว่าจะพูดง่ายๆผมก็คือให้เราเนี่ยเล่นในโหมด Battle Royale และใช้ปืนตระกูลลูกซองกระบอกไหนก็ได้ผมย้ำว่าเป็นตระกูลลูกซองนะ ในการเล่นในรอบนึงเนี่ยต้องฆ่าคนให้เกิน 4 คนขึ้นไปผมถึงจะสามารถได้เหรียญตานี้มา 1 อันนะ เอาง่ายๆว่าตาหนึ่งเนี่ยก็น่าจะโดนบังคับว่าได้เพียงแค่ 1 เหรียญตาต่อ 1 รอบนะ ถัดมาผมกับ quest ที่ 3 ก็คือใช้ทักษะของอาชีพในโหมดของ BR 3 ครั้ง อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยผมก็คือให้เราเนี่ยเล่นโหมด BR ตามปกติ หรือเข้าไปเล่นตามปกติ แล้วก็กดใช้งานพวก class skill ต่างๆ 3 รอบอ่ะอันนี้ก็จบภารกิจแบบง่ายๆ ถัดมาผมกับภารกิจที่ 4 ยิงกระสุน 500 นัดในโหมดของ BR ภารกิจนี้ผมการยิงปืนเนี่ยไม่จำกัดว่าจะต้องใช้เป็นปืนอะไรก็ได้ ผมสามารถใช้ได้หมดเลย แต่เกิดเป็นปืนที่นำก็แนะนำว่าเป็นปืนสาย LMG แล้วกันผมเพราะว่าลูกกระสุนมันเยอะ แล้วก็ยิงได้รัวผมเล่นประมาณสัก 2-3 แม็กเนี่ยก็สามารถจบภารกิจได้แบบรวดเร็วเลยนะ แล้วถัดมาผมก็2 quest สุดท้ายเนี่ยอันนี้ก็จะคล้ายๆกันเลยผมก็คือ quest แรกเนี่ยติด top 15 และอีก quest หนึ่งเนี่ย quest สุดท้ายก็จะเป็นการติด top 10 ในส่วนของเทคนิคการทำ quest นี้ผมเอาจริงๆง่ายที่สุดเนี่ยพี่ลิงแนะนำว่าให้เราโดดไปปุ๊บเนี่ยแล้วก็หาฮอลำหนึ่งครับผม แล้วก็บินวนไปเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งเขาฆ่ากันตายหมดเนี่ยเหลือประมาณสัก 10 คนถึง 15 คนตามที่ quest กำหนดเนี่ยแล้วก็พีชีพได้เลยผมก็ทำงี้วนไปเรื่อยๆหรือว่าเราอาจจะเล่นตามปกติก็ได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดว่าเล่นตามปกติเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงที่เราอาจจะตายได้เหมือนกันนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวเทคนิคในการทำภารกิจประจำ season ตัวใหม่ผมที่มีการปลดล็อกปืนใหม่ล่าสุด SPR 208 และ skin ต่างๆในโหมดของ BR เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว บ๊ายบาย